ใส่พริกลงไปคั่ว พริกเราคั่วเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวนำไปตำนะ ตำให้ละเอียด ครับ ไอ้หน่อไม้ปี๊บนี่ก็เราก็ต้มกับน้ำยานางนะ นี่ครับผม ต้มให้สุก ครับ ต่อจากนี้แล้วก็นี่เลยครับผม ซุปหน่อไม้ของเรานะครับผม ต้มน้ำยานางเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวนำมาซุปกันเลยครับ นี่ครับผม พริกเราก็โขลกละเอียดเรียบร้อยแล้ว ครับ ละเอียดเรียบร้อยปุ๊บ นี่ ใส่ลงไปครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตำ ตำจนคือแบบให้เข้ากันนะครับผม ครับผม ตำจนให้มันเนื้อมันแตกดี หลังจากนั้นเรามาปรุงเครื่องกันเลยครับผม นี่เลยครับผม นิดหน่อย นิดหน่อย หอมรวมครับ หลังจากนั้นปุ๊บ นี่ครับผม ตามด้วยน้ำปลาร้านะ ปลาร้านัว เอา 3 ช้อนแล้วกัน เพราะว่าไม่ได้ใส่น้ำปลาหรอก ครับ เราก็มาตำคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะ พอเข้ากันแล้วปุ๊บ เดี๋ยวเรามาตักรับประทานกันเลยครับผม เสร็จแล้วครับผม แค่นี้เองครับผม กันเลยนะนี่ เป็นไง เดี๋ยวก็เรามาทอดปลากันเลย นี่ใส่น้ำมันลงไป เดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดครับ ครับ ปลาที่เราจะทอด ตากแดดเรียบร้อยแล้วนะ ครับผม น่าจะได้ที่แล้ว น้ำมันนะ ร้อนแล้ว ใส่ปลาลงไปเลยครับผม นี่ครับผม ตัวแรกเป็นปลาฉลาด ตัวที่สองเป็นตะเพียน สามปลาหมอ ครับ ปลาทอดของเราใกล้สุกแล้ว กรอบๆ ไปเลย กรอบๆ นี่ ผักกับของเรานะ ใบชะพลู นี่ มีต้นหอมอะไรด้วย นัว จวด คือนัวแท้ ครับ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาทานกันเลยครับ นี่ข้าวเหนียวครับผม นี่ โอ้โห ปลาทอด ปลาฉลาด เข้าท่า ท่านผู้ชมเจริญอาหาร ข้าวเหนียวเต็มมือเลย ปลาฉลาดไข่ ครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ นี่